เอ้า
ฉันก็ไม่รู้อ่ะ
จะไปรู้ได้ไง
นั่น สองผลนั่น
ก็ป้าอยู่กับเขาเนี่ยผมจะไปรู้ได้ผมก็มาคุยกันแล้ว
ก็อยู่กับเขาก็จริงตอนหลังอ่ะตอนแรกๆฉันอยู่หลังๆมาเนี่ยที่เขาเอาชุดหลังเนี่ยฉันไม่รู้เรื่องเลยนะที่เอาให้ก่อนนะสองผลน่ะฉันเอาจริงฉันรับมากับมือ
เอ้าก็รับจริง
แล้วตอนหลังมาเนี่ยฉันไม่ได้เอาอ่ะ
ก็รับจริงก็ป้ารู้ว่าเขาไหมล่ะ
แต่ฉันไม่รู้เขาไม่ได้บอก
ไม่ใช่ก็ตอนแรกป้ารับบัตรแรกอ่ะป้ารับตังค์อ่ะให้เขาป้าเต็มใจที่จะให้เขา
ชุดแรกสองชุดแรกอะจริงฉันเต็มใจให้เขาว่าชุดที่สามเนี่ยฉันไม่รู้เรื่องเลย
เอ้า ก็มันก็เป็นมาแล้วจากรถมาแล้วผมไม่รู้
แค่นั้นเอง แล้ว แล้วทำไมไม่บอกฉันด้วยแล้วป้าพูดอ่ะป้าป้าประพันธ์
มันไม่เกี่ยวกับป้าจ๋าเลย
ก็รู้แล้วป้าประพันธ์เขายังบอกเลยแล้วทำไมไม่โทรหาเขาว่าเขาเป็นคนพันเขาก็ยังพูดอ่ะ เขาก็ยังพูดอ่ะ
ผมไม่รู้ป้าแต่รอเขาตั้งแต่รอบแรกแล้วที่ป้าตัดให้เขาใช้ใช่ไหม
ใช่ รอบสองรอบอ่ะฉันรู้ รอบที่สามที่เขาเอาเองเนี่ยฉันไม่รู้
เอาโทรโทร โทรเดี๋ยวโทรเรียกป้าประพันธ์มานี่โทรเรียกป้าประพันธ์มาคุยนี่
เออโทรมา รอบที่สามเนี่ยเขาเอาเองนะฉันไม่รู้เรื่องเลยนะฉันไม่รู้นะ
ก็รอบก็รอบแรกตัดให้เขาไหมล่ะ
ฉันยังบอกว่า
ก็ตัดให้เขาไหม
รอบแรกที่เขาเอาฉันเอาให้เขาแต่รอบรอบรอบแรกอ่ะ
ป้าอย่าไปพูดอย่างนั้นรอบหลังมันรอบรอบหลังมันไม่เกี่ยวรอบแรกป้าเต็มใจเอาชื่อป้าเปิดให้เขา
ฉันเอาอันนั้นสามคนฉันลูกฉันคนเขาคนฉันเอาสามคนรอบแรกเลยแล้วรอบสองฉันเต็มใจเอาให้เขา
ก็ใช่ไง เอาก็ ก็เต็มใจเอาแล้วตั้งแต่รอบแรกรอบสุดท้ายมันไม่รู้ไม่รู้ไม่ใช่
อันนี้ ไม่ใช่แล้วรอบที่สามเนี่ยคุณเขาจะเอาแล้วคุณทำไมไม่ถามฉันก่อน อ้าวถ้าเอาเองเนี่ยอันเนี้ยรอบที่สามเนี่ยฉันไม่รู้เรื่องเลยนะถ้าเอาเองนะ ถ้าเอาชื่อฉันเอานะ ฉันไม่รู้เรื่องเลยนะรอบที่สามเนี่ย รอบที่สามเนี่ยฉันไม่รู้เรื่องเลยนะ เขาแบบไปเนี่ยเขามาฝากทางนี้ไว้ให้เนี่ย ฉันไม่รู้เรื่องเลยรอบที่สามเอาอ่ะ
โห ป้าป้าออกมาหาผมที่ที่ร้าน